เมื่อทุกสิ่งรอบตัวค่อยๆเงียบลง เสียงของลมเบา เสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เคยดัง แผ่วก็หายไป เราอาจรู้สึกว่าโลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่ง แต่ในความเงียบนั้นเอง ใจกลับยังเคลื่อนไหว เหมือนน้ำที่ดูนิ่ง แต่ลึกลงไปกลับมีคลื่นเล็กๆ ซ่อนอยู่ บางครั้งเราพยายามทำให้จิตสงบด้วยการบังคับให้นิ่ง แต่ยิ่งเพ่งมากเท่าไหร่ ความตึงกลับยิ่งชัด เหมือนคนพยายามกลั้นหายใจเพื่อให้เงียบ แต่เสียงในหัวกลับดังยิ่งกว่าเดิม เคยไหมที่เรารู้สึกสงบ แต่ข้างในกลับแน่น เหมือนถืออะไรไว้โดยไม่รู้ตัว ความนิ่งที่กดไว้ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยชั่วคราว แต่ความสงบที่แท้ไม่เกิดจากการกด มันเกิดเมื่อใจเลิกสู้กับสิ่งที่มากระทบ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เมื่อจิตพ้นจากนิวรณ์ย่อมผ่องใส จิตที่พ้นเครื่องกั้นไม่ได้ต้องการให้เงียบ แต่มันเงียบเอง เหมือนน้ำที่หยุดเพราะไม่มีลม เราทุกคนเคยสัมผัสชั่วขณะนั้น ขณะที่ไม่ต้องพยายาม บางทีตอนนั่งนิ่งๆ มองท้องฟ้าหรือฟังเสียงฝน ใจเหมือนตกลงสู่ความว่างใส ไม่มีแรงผลัก ไม่มีแรงดึง ไม่ใช่แสงจากตา แต่มันสว่างจากความเบาของใจ แสงแห่งฌานจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องเห็น แต่คือภาวะที่ใจว่างพอจะรับรู้ความสว่างในตัวเอง มันไม่จ้า ไม่เร้าใจ แต่ค่อยๆเปิดออกเหมือนรุ่งอรุณที่ยังไม่เต็มฟ้า หากเรามองลึกลงไป จะเห็นว่าความสงบแท้ไม่ได้ปิดโลก แต่มันเปิดโลกในมุมที่เราลืมมอง เสียงที่เคยรบกวนกลับกลายเป็นจังหวะ ความมืดที่เคยกลัวกลับกลายเป็นที่ให้แสงเกิด และนี่คือประตูแรกของแสงแห่งฌาน แสงที่ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องเชื่อ แต่เกิดขึ้นเองเมื่อใจหยุดดิ้นไล่ความมืด เมื่อใจเริ่มผ่องใส โลกทั้งใบก็เหมือนคลายออก เหมือนห้องที่เปิดหน้าต่างหลังจากอากาศค้างมานาน แสงแรกอาจยังอ่อน แต่เพียงพอให้เห็นว่าข้างในเราไม่มืดเสมอไป